นี่ครับ มาช่วยกันรดน้ำต้นไม้นะครับ ทั้งน้องตุ๊กนะครับ เก่งมากเลย ตื่นแต่เช้า มาช่วยกันรดน้ำต้นไม้นะครับ คนละมุม คนละส่วน สุดยอดครับ เยี่ยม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  นะครับ สู้ๆ สู้ๆ อรุณสวัสดิ์อย่างนี้แข็งแรงร่ำรวยครับ สู้ๆครับ สู้ๆครับ สุดยอด เก่งมากเลย แก้วจะจอมนะครับ ใบ10นะฮะ หรือแบบ10ใบ กำลังจะเติบโตนะครับ นี่แหละครับ ความสวยงามยามเช้า นะครับ เราได้มา รดน้ำต้นไม้กัน นี่ฮะ น้องตุ๊กคนสวยของเราจ้า โบกมือหน่อย จ้า มาแล้วจ้า อรุณสวัสดิ์น้องบุญนาคนี่ มาแล้ว มาแล้วนะครับ เรามารดน้ำนะครับ โอ้ ให้อยู่เย็นร่มเย็นเป็นสุขเติบโตเร็วๆปกป้อง นะครับ ให้เราเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งนะครับ น้องบุญนาคนะครับ อันนี้เป็นบุญนาคหรือนาคบุตรนะครับ ทางเหนือเรียกสารพีดอยนะครับ หรือว่าเป็นไม้มงคลอย่างดีเยี่ยมนะครับ ที่เราปลูกไว้ นะครับ นะฮะห่างนิดนึงเพราะว่าเขาจะต้องเติบโต นะครับ ปลูกไว้คู่กันเลยนี่ ให้เป็นแนวเดียวกับต้นมะลินะจ๊ะ นี่ เราเล็งไว้เป็น แนวเดียวกัน และที่สำคัญก็ให้ห่างจาก ต้นลีลาวดีนิดนึงนะครับเดี๋ยวเขาก็เติบโตนะครับอันนี้ก็มะลิ นะครับยาวๆโน่นนะครับ เพราะฉะนั้น เราอาจจะคิดว่าเอ๊ะอยู่ใกล้ๆกับ ทางไหมก็อยู่ครับแต่ว่า เราก็ดูแล้วก็เหมาะสมนะครับเพราะว่า อะไรครับเพราะว่าเรามียางนาด้วยนี่ ยางนาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็แบ่งพื้นที่กัน นะครับให้พื้นที่ของ ยางนาเขาเติบโตด้วยยางนาตัวยังน้อยอยู่เลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แบ่งพื้นที่ให้ยางนาเขาเติบโตอยู่ตรงนี้ค่อยๆโตไป แต่ตรงนี้เขาก็นะครับ1 เมตร2 เมตร3 เมตร3 เมตรให้ บุญนาคเขาอยู่นะครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะฮะเป็นทางเข้า ก็มีมะขามป้อมนี่ มะขามป้อมด้วยนะครับ ก็ถือว่าเรา มีพื้นที่ถ้าเกิดรถจะเข้ามาก็สามารถ หลบเลี่ยงได้นะครับ นี่เราดีไซน์ถึงแม้ว่า จะดู ใกล้ทางแต่ทางนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เราจะใช้ไว้เฉพาะเวลาที่รถมาส่งของ หรือเจ้าของจะใช้งานบ้างนะครับ นี่นะอันนี้คือต้นเข่งนะครับต้นเข่ง นะครับต้นเข่ง เป็นไม้ดี เป็นไม้ดี แต่ที่สำคัญอันนี้ก็คือ ต้นว่านะครับต้นว่าไม้มงคลหมดแล้วนะครับ ไม้มงคลของเรา วันนี้ก็เป็นเรือนเพาะชำเล็กๆของเรานะครับทำไว้ นะครับ นี่แหละครับความสุขเล็กๆยังมีสะเดาด้วยมีสะเดาตรงนี้นะครับ มีสะเดากำลัง ผลิใบทีเดียว แล้วก็นี่ไงชิงชันของเรานะครับ กำลังเติบโตครับ รอติดตามพวกเราได้นะครับ ทะดา นี่ครับมะลิของเรานะครับมะลิคนสวย นะครับ มาแล้ว นะครับ เราปลูกใกล้ๆกับตรงนี้เพื่อให้เขาเติบโตมากลิ่นหอมนะครับ <laughs> เอามะลินี่ ไม่แน่ใจนะฮะแต่ดอกนี่ ไม่แน่ใจว่าหอมหรือไม่นะฮะแต่ว่าลูกที่แน่ๆเนี่ยกินได้นะ อันนี้ก็เป็นมะลิอีกต้นหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า จัดเต็ม จัดเต็มนะครับ เพื่อให้เขาอยู่ใกล้ๆกันเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดเวลาผสมพันธุ์เราไม่รู้ว่าต้นไหนเพศผู้ต้นไหนเพศเมีย เขาจะได้มีเกสรมาผสมกันนะครับ อาจจะเป็นการนำพาจากแมลงนะครับ หรือลมอะไรก็ตามนะครับ ก็จะทำให้เขาเติบโตนะฮะ อันนี้ก็เป็นประดู่นะครับ ประดู่ของเรานะครับ เป็นไม้ยืนต้น รอวันเติบโตนะครับ ประดู่ต้องอยู่คู่กับทหารเรือ นะฮะนี่ อันนี้ก็เป็นสักนะครับ ต้นยังน้อยอยู่นะครับ ก็รอให้เขาเติบโต อีกไม่นานก็โตครับ เดี๋ยวเราจะรดน้ำพรวนดินกันอย่างนี้แหละครับ นี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยว พากันไปดูตรง นี้หน่อยนะครับ ตรงต้นแก้วเจ้าจอม ใบ10นะฮะนี่ แก้วเจ้าจอมของเรา เห็นไหมครับ กำลัง เติบโต ได้ดินได้ปุ๋ย ได้ดินได้ปุ๋ยเดี๋ยวก็โตนะครับ อยู่ตรงนี้จะเหมาะมากเพราะว่า จะอยู่ใกล้กับ ที่เฮือนของเรานะครับ ก็จะให้ร่มเงาและดอกเขาสวยมากนะครับ ดอกเป็นสีม่วงๆนะครับ เราก็จะทำม้านั่งอะไรพวกนี้ เข้ามาเสริมให้นะครับ นี่นะครับ นี่ เห็นบริเวณรอบๆนะหญ้ารกไปหน่อยแต่ รอช่วงทำกันครับ ลิ้นมังกรชวนชม เห็นไหมครับ นี่ครับสาวๆของเราก็มาช่วยนะครับน่ารักมากเลยน้องตุ๊กคนเก่ง นะครับ นี่ชวนชมของเราแล้วก็มีปาล์มด้วยนะครับ นี่เติบโต สวยงามพริ้วใบพริ้วนะครับสวย อันนี้บริของพี่วาดนะครับ มาแล้วปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่เมื่อวาน หรือวันซืนนี่แหละครับ นะครับจะต้องค่อยๆเติบโตนะครับ ตะปรุงมาปลูกให้เองนะครับนี่ อันนี้เยเวรานะครับ ดอกกำลังมาแล้ว ดอกมาแล้วสีแดงเลย สีแดงสีชมพูนะครับ ความสวยงามเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่แหละครับ อันนี้ปักกิ่งอะไรเนาะ ก็รอติดตาม นะครับ นี่ต้นเป็ดน้ำ เดี๋ยวค่อยมาทำการถอน การดายหญ้านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ของ เรือนเพาะชำของผมนะครับ ที่เราก็เอา ปุ๋ยนะครับมาลง1คิว นะครับ โดยทีมงานตะกำเมื่อวานนี้นะครับ มาจัดการให้เรา และที่สำคัญนะครับ อันนี้คือต้นว่านะครับ ที่สำคัญคือนี่ก็ว่านะครับ ที่สำคัญคือตรงนี้ครับพยอมครับ ทุกท่านครับ นี่คือพยอม ที่หลายท่านอาจจะมองว่าโอ้โหน่ารักจริงๆนี่คุณพิชิตเขาปลูกพยอมนี่ตั้งแต่ต้นอย่างน้อยๆเนี่ยเป็นเบี้ยเนี่ย เบี้ยน้อยๆนะครับ เป็นเบี้ยน้อยๆนะครับแต่เรามีความหวังที่จะให้เขาเติบโตนะ นี่ เพราะฉะนั้น บางต้นนี่ยังไม่ได้ เป็นเมล็ดนะฮะออกรากแล้วแต่ยังไม่ได้ออกใบนะฮะ ซึ่งเราคาดหวังว่าเขาจะ เติบโต อันนี้ก็มาลุ้นกัน <laughs> มาลุ้นกันในอนาคตนะครับ อันนี้คือความสวยงามของการที่เรา อยากจะดูแลเขานะครับ นี่แหละครับ รวมทั้งประดู่นะครับ นู่น มีพยุงนะฮะเยอะแยะเลยนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราจะทำการดูแลเขาไปพร้อมๆกัน นะครับต้นว่าก็จะเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ เป็นร่มเงาให้ผล นะครับเป็นต้นไม้มงคลนะครับ ต่อไปนะครับ นี่ เห็นไหมฮะอันนี้ก็ต้นเคงนะครับต้นเคง นะครับต้นน้อยแต่ค่อยๆเติบโต นะครับ อันนี้ก็โตล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับผักของเรางามมากนะครับ มาดูต้นบุญนาคนะครับ นี่ เพิ่งปลูกเมื่อวาน นะครับ แต่เดี๋ยวเขาก็จะเติบโต ไปกับเรานะครับ นี่ เป็นต้นไม้มงคล นี่แหละครับ ไม้ยืนต้นของเรา นับวัน ก็รอพวกเขาเติบโตนะฮะ ต้นเข่ง โตช้า แต่โตแน่ นะครับมาค่า นะฮะ ชิงชัน นี่ ประดู่ นะครับ นี่ สักของเรางาม นี่คืออินจันทร์ แตกใบแล้วเจ้าของคงจะมีความสุข นะครับ เราย้าย ต้นว่ามาไว้ตรงนี้นะครับ เป็นต้นไม้มงคล ออกลูกกินได้ ตามตำนาน ต้นว่าเป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าท่านทรง มาประทับนะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยเพราะ ต้นว่าของเราก็อยู่ใกล้กับ นาคบุตรนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนาคบุตรสักนิดหนึ่ง นะครับ นี่คือนาคบุตร นะครับ ชอบน้ำ นะครับ อยู่ใกล้น้ำดีนะครับคือนาคบุตร นี่นะครับแล้วก็คูณเจ็ดสี แล้วก็มหาดเยอะแยะไปหมดนะครับ นี่มีต้นมหาดด้วยนะครับ ลูกกินได้ ดูแลกันไปนะครับ นี่มีเหลืองชัชวาล นะครับ เพื่อให้เขาเกาะกับ เสานะครับแล้วก็เติบโตไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเทปูนอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เสาแข็งแรง นะครับ ก็ปลูกห่าง ประมาณนี้นะครับ ค่อยๆเติบโต ความสวยงามก็ค่อยๆเบ่งบานขึ้นไปนี่มาดูนะครับ ดอกจันผา งดงามทีเดียว นะครับ จะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันใหญ่แล้วนะครับก็จะมีโชคมีลาภพ่อปู่ดลบันดาลให้ถูกหวยนะครับนี่ดูแมลง เห็นนะครับ งาม สวยงามนะครับ ซุ้มของเราสวย รับกับ นะครับอาคาร นี่แหละครับทางเข้า โดยช่างอู๊ด เป็นแนวที่งดงาม ต่อไปเราก็จะเอาบัว นะครับบัวหลวงมาปลูก นะครับ มาลงสระที่นี่นะครับ บริเวณด้านนี้ก็น่าจะที่จะเป็น น่าจะเป็นบริเวณที่ บัวหลวงชมพูนะครับ คงจะสวยงาม ด้านนี้ก็จะทำในลำดับต่อไปนะครับ แตกใบแล้วนะครับ ที่เรา ตัดกิ่ง เพื่อให้เขาแตกพุ่มแล้วนะครับ แตกใบใหม่แล้วนะครับ งดงามแน่นอนนะครับ ให้ร่มเงา ตอก็ใหญ่ นะครับ นี่คือการตัดสินใจของ คุณวาดกับช่างสวัสด ที่มอง ว่าต้นไม้ จะตกแต่งให้งดงามขึ้นมานะครับ มีประสบการณ์ นะครับ